อันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศวันสุดท้ายนะครับของงานบ้านและสวนต้องบอกก่อนเลยว่าในงานนี้เนี่ยลูกค้าที่ดูจากตามช่องทางต่างๆนะครับหลายๆช่องทางมาซื้อเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทางไลฟ์สดก็ดีหรือว่าในทาง YouTube ก็ดีหรือแม้แต่ในช่องทาง TikTok ก็ดีต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนมากๆนะครับที่แวะเวียนเข้ามาซื้อที่นอนกับเราที่นอนเอกลักษณ์และที่เราคุยกันทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเรามีภาพความประทับใจบทสัมภาษณ์ของลูกค้าที่น่ารักที่ซื้อที่นอนเราเพียงบางส่วนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากในส่วนใหญ่ที่ทำให้เรามีวันนี้กับลูกค้าที่มาซื้อแล้วผมต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีกี่เจ้าที่ยอมให้เราสัมภาษณ์แต่ผมต้องบอกก่อนว่าอยากให้พี่มาซื้อที่นอนด้วยความสุขครับพี่อยากให้พี่มาซื้อที่นอนด้วยความสนุกมากกว่าความกดดันอยากให้พี่มาซื้อที่นอนบนพื้นฐานเห็นของมากกว่าเชื่อออนไลน์เพราะอะไรที่นอนหนึ่งตัวไม่ได้ตอบโจทย์หรอกครับว่าความนุ่มความแน่นมันจะดีสำหรับใครบางคนแต่อยากจะให้พี่เห็นของและเลือกดีกว่าเพราะอย่าลืมนะวันนี้เงินอยู่ในกระเป๋าพี่ซื้อผิดไม่มีใครคืนตังค์นะจ๊ะแต่ซื้อที่นอนกับผมมีให้ลอง test ไม่ว่าซื้อผิดนอนไม่ได้เปลี่ยนรุ่นข้ามยี่ห้อได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวทำบรรยากาศให้ดูครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้อเอกลักษณ์ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองใช่ไหมซื้อไปกี่ตัวแล้วพี่
อันนี้เป็นตัวที่สี่
นี่ตัวที่สี่เป็นยังไงบ้างพี่เด็กอธิบายโอเคไหมฮะ
อธิบายดีมากค่ะ
ก่อนที่มาซื้อที่นอนได้หาข้อมูลมาก่อนไหมครับ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยใช่ไหม
ค่อยค่ะ
ครับเจอราคากับตกโปรโมชั่นตัวนี้ไปโอเคไหมครับพี่
โอเคเลยค่ะ ก็ถ้าใครกำลังมองหาที่นอนอยู่นะคะก็ลองมาเดินงานบ้านและสวนจะได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ
ครับ
หรือว่าจะไปที่โชว์รูมดูไลฟ์สดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะต่อราคาได้เลย
อยากได้แบบไหนยังไงบอกได้ครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาก็สามารถติดต่อ
ค่ะ
backup กลับมาได้เลยเดี๋ยวดูแลให้เต็มที่สอบถามนิดนึงพี่วันนี้มาเลือกซื้อที่นอนทำไมถึงเลือกเอกลักษณ์ในการเลือกซื้อที่นอนครับ
จริงๆคือพี่สาวแนะนำมาครับผม
แล้วได้เปรียบเทียบกับที่อื่นๆมาแล้วหรือยังครับพี่
จริงๆก็ยังแต่ว่าพี่เหมือนพี่เขาเคยคงเคยหาข้อมูลมาก่อน
แล้วเด็กในร้านเป็นไงพี่อธิบายดีไหมครับ
อ๋อดีครับดีฮะ
ตรงตามจุดประสงค์การใช้งานทุกอย่าง
ใช่ใช่
ที่สำคัญไฮไลท์ราคาดีไหมพี่
ดีครับผมแน่นอน
แล้วถ้าจะบอกพี่ๆหลายๆคนในช่องทางอื่นๆจะบอกว่าไงครับ
ลองมาเลือกมาซื้อที่เอกลักษณ์ดูมี option ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายระดับให้เราเลือกตามความต้องการได้
โอ้ขอบคุณพี่มากครับพี่ครับขอบคุณจริงๆนะครับเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้ได้มาเลือกซื้อที่นอนเอกลักษณ์
ถูกใจครับแล้วก็ราคาค่อนข้างเข้าถึงได้ครับ
ก่อนที่จะมาซื้อเอกลักษณ์เนี่ยได้ดูจากที่อื่นๆมาแล้วหรือยังครับพี่
ดูครับแต่ว่าจะดูเป็นแบบพวกของแบรนด์เฮาส์ทั่วไปแต่ว่าที่มานอนแล้วก็ลองดูครั้งแรกอะครับก็มาที่นี่เลยที่งาน
แล้วเป็นไงพี่มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย
ตอนแรกคือมุ่งว่าเราจะเอามาเอาของแพงแต่จริงๆมันก็มีตัวเลือกอื่นที่อาจจะสบายกระเป๋าแล้วก็
ใช่
คุณภาพใกล้เคียงกันเนี้ยเฮียเขาก็แนะนำได้ดีครับ
ใช่พี่เพราะว่าอย่างสโลแกนร้านผมเนี่ยมันไม่ได้แพงสุดมันจะดีสุดแต่มาเนี่ยจะซื้อตัวแพงเนี่ยจะบอกลูกค้าก่อนว่าเฮ้ยตัวถูกเป็นอย่างนี้นะและตัวแพงรับได้ไหม
ครับ ครับ
ถ้ารับได้พี่จ่ายไม่ติดแต่ถ้ารับไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
อย่างนี้แฟร์กว่าไหมพี่
แฟร์แฟร์ครับดีครับดีกับผู้บริโภคครับ
ช่วยบอกพี่ๆหลายๆท่านหน่อยครับว่าช่วยฝากร้านให้ผมหน่อยนิดนึง
อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ซื้อที่นอนครั้งแรกในชีวิตนะครับอยากจะแนะนำครับลองดูให้มาเลือกนะครับจากแบรนด์ของเอกลักษณ์นะครับเพราะว่ามีหลายขนาดหลายราคาแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เชื่อมั่นเชื่อถือได้นะครับแล้วก็เรื่องบริการหลังการขายอะไรก็สบายใจหายห่วงครับผม
ขอบคุณพี่มากครับพี่ขอบคุณมากๆครับพี่ครับขอบคุณครับดูที่นอนมาหลายที่แล้วหรือยังครับ
นอนมาตั้งแต่ต้นบูธยันตรงเนี้ย
ท้ายบูธเลยใช่ไหมพี่แล้วเป็นยังไงพี่เด็กร้านผมอธิบายเข้าใจดีไหมครับ
ใจดีมากค่ะ
ราคาเป็นไงพี่ราคา
ราคาน่ารักก็เลยตัดสินใจซื้อไปแล้วเรียบร้อย
อะไรเป็นสิ่งที่พี่ตัดสินใจซื้อกับร้านผมครับทั้งที่พี่นอนเค้กมาแล้วหลายบูธ
น่าจะเป็นที่คุณภาพของก่อนว่าถูกใจแล้วก็น้องเขาก็อธิบายว่าแต่ละตัวแตกต่างกันยังไงบ้างแล้วก็ราคาโปรก็ดีด้วยก็เลยเมื่อกี้ตัดสินใจเร็วมากเลย
ครับ ครับ ขอบคุณครับพี่ยังไงช่วยฝากร้านผมนิดนึงได้ไหมครับ
ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่นอนนะคะก็มาดูได้ที่นี่เลยค่ะ ร้านเอกลักษณ์ค่ะ
ผมบอกก่อนสำหรับใครที่จะซื้อที่นอนอย่าลืมนะครับร้านที่นอนเอกลักษณ์เรามีจัดอีเวนต์ทั้งอิมแพคและเมืองทองธานีทั้งไบเทคบางนาและสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเวสเกตก็ดีหรือเดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษกก็ดีส่วนใครที่อยากจะซื้อที่นอนอยากได้ความรู้ที่นอนมาที่นี่ได้เลยครับยินดีให้ความรู้คำแนะนำอย่างเต็มที่อยู่แล้วไปดู Omazz จากที่ไหนมาแล้วบ้างหรือยัง
เซ็นทรัลครับ
เซ็นทรัลนะแล้วเป็นไงครับเจอราคาเข้าไป
ที่นี่ถูกกว่าครับผม
แล้วเด็กอธิบายดีไหมครับ
อ๋อดีดีครับ
ของแถมเป็นไงเยอะไหม
อ๋อเยอะครับจัดเต็มครับผมที่
จะเต็มนะฝากช่วยฝากบอกหน่อยเป็นไงบ้าง
ครับ ที่นี่แนะนำดีครับบริการดีเราอยากได้สเปคแบบไหนก็สอบถามได้
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับเป็นยังไงครับครั้งนี้มาซื้อที่นอน
ครับ
อ๋อดีมากค่ะจองไว้สามหลังแล้ว
ดูมากี่ร้านแล้วถึงมาเจอร้านผม
เปล่ามาเลยมาที่นี่เลย
ทำไมถึงเลือกร้านผมอ่ะ
เดินมาแล้วเขาน้องคนขายก็บริการดีด้วยพูดรู้เรื่องชัดเจน
แล้วราคาเป็นไงบ้างครับพี่
ราคาก็โดนดี
โดนเลยนะ
อ่าจองแล้วจองแล้ว
ได้ครับยังไงช่วยฝากร้านผมหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ค่ะยินดีค่ะร้าน